อันนั้นหมอถึงย้ำนะครับ ไม่ใช่ไฟเยอะเดียวต้องลมเคลื่อนดินคายดินคายลมเคลื่อนไฟถึงกระจายแล้วน้ำต้องชุ่มชื้นไหลเวียนนะครับ ให้เราพึงระวังไว้นะครับว่าการอยู่ในที่อากาศอบอ้าวเนี่ยอันตรายกว่าอยู่ที่อากาศร้อนเช่นถ้าร้อนแล้วลม flow เนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยเราต้มอะไรทุกอย่างเนี่ยครับเราเราตั้งตั้งเตาแต่เราคนอยู่ตลอดอะไรอ่ะเหมือนเราผัดราดหน้านะไฟแรงๆเลยโอ้ยแล้วเรากวนไม่ไหม้เลยแต่เราว่าตั้งไฟต่อให้ไฟเบากว่าแต่เราไม่ไม่คนไม่หมุนสักพักหนึ่งไหม้นะครับอันนั้นหมอถึงย้ำนะครับไม่ใช่ไฟเยอะเดียวต้องลมเคลื่อนดินคายดินคายลมเคลื่อนไฟถึงกระจายแล้วน้ำต้องชุ่มชื้นไหลเวียนนะครับอีกอันนึงคือพยายามหลีกเลี่ยงไฟกองอื่น เมื่อกี้หมอพูดไปแล้วเนาะว่า ไฟกองอื่นมีหลายกองครับพอมันอยู่ใกล้ๆกันทำไมมันพอมันต่อกันก็เหมือนโดมิโนอะไฟกองเล็กเช่นอากาศร้อนสมมติเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะอากาศร้อนสักสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมา มันไม่ใช่ร้อนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันมี อาหารสิบเปอร์เซ็นต์งานเครียดสิบเปอร์เซ็นต์อารมณ์สิบเปอร์เซ็นต์ รวมๆกัน burnout เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ฝากไว้อันนี้คือคิดแบบเปอร์เซ็นต์ให้เข้าใจง่าย